แต่หลายคนอาจจะเคยเห็น พระนะครับพระนิสิตที่ได้วาดรูปตามวัดต่างๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่า อาจจะไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะครับ หลักก็มาจากนี่แหละครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ วิทยาเขตเชียงใหม่เป็นที่แรกที่ได้เปิดวิชาสาขาวิชาพุทธศิลปกรรมนะครับ ซึ่งมีจุดประสงค์ต้องการให้ พระนิสิตนะครับได้นำความรู้ในด้านศิลปะ มาทำให้เกิดคุณค่า ทางด้านประเพณีวัฒนธรรมในงานศิลปะ ต่อยอดนะครับ เพื่อจะให้วัดวาอารามต่างๆที่มีความสำคัญ ยิ่งได้เพิ่มความสำคัญมากขึ้นโดยใช้พระนิสิต ซึ่งอาจจะจำพรรษาอยู่ตามวัดต่างๆนะครับ อาจจะทั้งในเชียงใหม่แล้วก็ทั้งใน ทั่วประเทศนะครับที่ได้มาเรียนนะครับ ได้นำความรู้ได้กลับไปพัฒนา ทำให้วัดที่บ้านเกิด มีศิลปะที่งดงามคงอยู่สืบไปนะครับจะขอเชิญชวนแนะนำนะครับผู้สนใจทุกท่านนะครับที่รักในศิลปะมาชมผลงานของนิสิตนะครับพุทธศิลปกรรมมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ ในวันที่ 23 มีนานี้นะครับถึงวันที่ 10 เมษายนนะครับซึ่งงานศิลปนิพนธ์ซึ่งจะหมายถึงว่าเป็นงานที่นิสิตได้เรียนมาใน เวลา 4 ปีแล้วก็เป็นการสรุปรวบยอดนะครับเพื่อเห็นถึงปัจเจกในผลงานที่ นิสิตได้ร่ำเรียนมาว่าได้รับความรู้อะไรมานะครับ ซึ่งในนิทรรศการจะมีผลงานทั้งงานประติมากรรมนะครับงานสื่อผสมงานแกะไม้แล้วก็งานจิตรกรรมนะครับ ฉะนั้นขอเชิญชวนทุกท่านนะครับวันที่ 23 มีนาคมนี้นะครับเวลาตั้งแต่บ่าย 4 โมงเป็นต้นไปนะครับ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก สภาพสังคมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งมีการ สร้าง มากเกินไปนะครับ แต่เราก็ได้เรียกกันว่าความเจริญซึ่งมันเจริญทางวัตถุมากเกินไปนะครับ การให้คุณค่าเกี่ยวกับธรรมชาตินั้นลดน้อยลงนะครับ ธรรมชาติลดน้อยลงป่าลดน้อยลงต้นไม้ลดน้อยลงนะครับมีแต่ตึกเกิดขึ้น ครับอย่างต่อเนื่องเยอะแยะมากมายจึงเป็นที่มาของการเกิดโลกร้อนต่างๆมลพิษต่างๆมลภาวะ นำมาซึ่งโรคร้ายต่างๆมาสู่มนุษย์เพราะว่า มนุษย์เราให้ความสำคัญ กับ การก่อสร้างมากกว่าธรรมชาตินะครับจึงข้าพเจ้าจึงรับแรงสะเทือนใจหรือแรงบันดาลใจนั้นมาถ่ายทอดผลงานศิลปะนะครับผ่านงานประติมากรรมโดยการแกะไม้นะครับ
อาตมาภาพได้แรงบันดาลใจมาจากวิถีชีวิตของอาตมา ที่ ได้อยู่กับธรรมชาติ ป่าไม้ แล้วก็ รู้สึก ถึงความศรัทธาของพระพุทธศาสนาที่ ชาวบ้านชนบท ได้มีแรงศรัทธาและ สร้าง โบราณสถาน สถานที่ต่างๆ จึงได้นำมาทำผลงานชิ้นนี้
ผลงานชิ้นนี้ ผมตั้งชื่อว่าอุรังคนิทาน ซึ่งเป็นตำนานหรือวรรณคดี ที่เกี่ยวกับ พระธาตุพนม หรือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ บ้านเมืองพระพุทธศาสนา รวมไปทั้งสะท้อนให้เห็นถึง วิถีชีวิตศิลปวัฒนธรรมความเชื่อของผู้คนในสมัยนั้น จากการที่ผมได้ศึกษา ตำนานที่ชื่อว่าอุรังคนิทานนี้ ได้เกิดความประทับใจ จึงถ่ายทอดความประทับใจนี้ ออกมาในรูปแบบของรูปแต้มอีสาน
แล้วก็ ส่วนแนวความคิดนะครับแนวความคิดงานชิ้นนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงเหมือนกันแล้วก็ เคยเลี้ยงหมาแล้วก็มาผมมาโดนเบื่ออยู่หลายตัว ด้วยเหตุผลที่ว่า ไปทานข้าวนอกวัด ไปหากินนอกวัดตามตรอกซอกซอยนะครับแล้วก็โดนเบื่อแล้วก็มีคนใจร้าย ทำร้ายหมาทำร้ายสัตว์ทารุณกรรมสัตว์ผมก็ อยากจะฝากถึงเสียงของผม หรือเสียงของอาตมาเนี่ยในผลงานชิ้นนี้ก็อยากสะท้อนให้เห็นถึงว่า อยากให้ทุกคนมีจิตสำนึกปลุกจิตสำนึกด้วยกันคือร่วมช่วยเหลือ ให้ ไม่ให้หมาจรจัดหรือว่าหมาวัดเนี่ยมีเยอะมากเกินไป
การสร้างสรรค์ผลงานศิลปนิพนธ์ชุดนี้เกิดจากความประทับใจที่ได้เที่ยวชมศาสนสถานโบราณต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่แม้ว่าจะชำรุดทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลาแต่ในเชิงของพุทธศิลป์ยังคงคุณค่าของความงดงามศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่อยู่เสมออาตมาภาพจึงได้ถ่ายทอดความประทับใจผ่านการสร้างสรรค์ผลงานศิลปนิพนธ์ชุดนี้ ในรูปแบบจิตรกรรมกึ่งเหมือนจริงเพื่อให้พิจารณาเห็นคำสอนของ พระศาสนา ที่ว่าอนิจจังความไม่เที่ยงอันเป็นกฎธรรมดาของสรรพสิ่งทั้งปวง
ได้ แนวคิดแรงบันดาลใจมาจากการบูชาพระอุปคุต โดยชาวล้านนาเชื่อว่าพระอุปคุตคือพระอรหันต์ซึ่งเกิดในหลังสมัยพุทธกาล นะครับแล้วก็มีเป็นพระอุปคุตเป็นผู้มีอภิญญาหก มีอิทธิฤทธิ์มาก ปราบพญามารในครั้งสมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราช ได้ทรง ทำพิธีเฉลิมฉลอง พระบรมสารีริกธาตุทั้ง 84,000 องค์นะครับในสมัยนั้นแล้วก็เป็นเหตุให้เชื่อว่าการบูชาพระอุปคุต หรือว่าการอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาจากแม่น้ำซึ่งพระอุปคุตนั้นได้อาศัยอยู่ที่ใต้สะดือมหาสมุทร